สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ห้าของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่สิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีความคล่องแคล่ว เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ และน่าทึ่งเป็นอย่างมาก พวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการนักบริหารที่ดีนะครับ ด้วยความสามารถของพวกเขาเองทำให้พวกเขาสามารถที่จะขึ้นเป็นผู้นำและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วยนะครับ คนราศีนี้มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิดอยู่แล้วนะครับ พวกเขามีความสามารถรอบด้าน มีความมั่นใจในตนเอง และสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ด้วยความสามารถนี่เองจึงทำให้ชาวราศีสิงห์อยากได้อะไรก็จะได้นะครับ อยากได้เวลาอยากได้ความสำเร็จเขาก็จะไขว่คว้ามาให้ได้นั่นเองนะครับ
สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับลูกหลานพญานาคราชทั้งหลายนะครับ ตามหัวข้อเลยนะครับ ท่านจะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามา พญานาคกำลังจะให้โชคใหญ่นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมานะครับว่าคำทำนายในลักษณะนี้เป็นเพียงการจับไพ่ดูพลังงานภาพรวมนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วก็อาจจะมีตรงกับบางท่านและก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟัง เก็บแต่พลังงานที่ดีกลับไปนะครับ เช็คดูก่อนว่าพลังงานเบื้องต้นมันตรงกับตัวเองไหมนะครับ ถ้าตรงก็ขอให้ฟังคลิปเนื้อหาข้างในต่อไป แต่ถ้าไม่ตรงก็ปิดคลิปไปได้เลยนะครับ เอาละครับ อาจารย์ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณที่อาจารย์อยู่นี้จงเปิดเผยพลังงานออกมาวันนี้ให้ชัดเจนนะครับ พลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับ แน่นอนว่าเป็นพลังงานของลูกหลานพญานาคราชอย่างแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะเป็นพลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์และเป็นพลังงานที่สามารถเรียกได้ว่าเป็นเพชรในตม หมายความว่าขอขยายความเพชรในตมนะครับ คือในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในปีสองปีเนี่ยท่านทั้งหลายนะครับ จะพบเจออุปสรรค จะ เขาเรียกว่าชีวิตจะดิ่งลงเหวเลยก็ว่าได้นะครับ จากที่เคยมีเงิน จากที่เคยมีทองมีฐานะทางสังคม มีเพื่อนฝูงมากมาย เดี๋ยวนี้ต้องอยู่กับตัวเอง ต้องพยายามสู้กับความรู้สึกตัวเองนะครับ ใน อดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านล้มนะครับ มันทำให้ท่านตาสว่างขึ้น เพราะเมื่อก่อนนะครับ ท่านดวงดี หาเงินได้เยอะ มีเงินเยอะนะครับ เพื่อนฝูงมากมาย ญาติสนิทมิตรสหายเข้ามามากมาย ท่านจ่ายท่านช่วยเหลือผู้คนมากมาย แต่ในวันหนึ่งที่ท่านสะดุด ท่านหันกลับไปหาคนที่ท่านเคยให้การช่วยเหลือ เขาเหล่านั้นทำเป็นไม่รู้จักท่าน เขาเหล่านั้นเมินหันหลังให้กับท่าน เรียกได้ว่าทำให้ท่านเจ็บปวดถึงทรวงสุดๆ และทำให้ท่านตระหนักว่า มิตรภาพที่แท้จริงมันไม่มี เงินนี่มันทำร้ายคนได้จริงๆ นี่คือพลังงานในวันนี้นะครับ และคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ท่านมาเจอคลิปนี้ตามหัวข้อนะครับว่าท่านจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินเข้ามา พญานาคกำลังจะมาให้โชคใหญ่ หมายความว่าถ้าท่านได้เจอคลิปนี้ สิ่งอะไรก็ตาม อุปสรรคอะไรก็ตามที่ท่านประสบพบเจออยู่นะครับ มันกำลังจะบรรลัยหายไป ในช่วงที่ผ่านมาท่านได้เรียนรู้ ท่านได้รับกรรมในสิ่งที่ท่านประมาทแล้ว การประมาทคือใช้เงินแบบไม่มีเหตุผลนะครับ ใช้ชีวิตแบบประมาท จึงทำให้ตัวเองต้องสิ้นเนื้อประดาตัวนะครับ และในวันนี้ ท่านทั้งหลายรู้ซึ้งถึงคุณค่าต่างๆแล้วนะครับ เขาเรียกว่าบรรลุถึงขีดแล้ว คือช่วงที่ผ่านมาถึงกับขนาดว่าอยากจะฆ่าตัวตาย อยากจะโดดตึกตาย อยากจะกินยาฆ่าตัวตายมีหลายท่านนะครับ แต่ท่านก็ไม่สามารถที่จะลาจากโลกนี้ได้ เนื่องจากมีพันธะอะไรบางอย่างที่เหนี่ยวรั้งท่านไว้ บางท่านอาจจะมีลูกที่ต้องดูแล บางท่านอาจจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องดูแลอะไรเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านประสบพบเจอ อย่าน้อยอกน้อยใจในโชคชะตานะครับ มันคือโชคชะตาของลูกหลานนาคราชที่จะต้องเจอ โดยเฉพาะคนที่เกิดวันเสาร์ ท่านจะต้องประสบพบเจอนะครับกับสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะหล่อหลอมความรู้สึก หล่อหลอมความเป็นทองแท้ในตัวท่านออกมานะครับ คนเกิดวันเสาร์เป็นหลักรองลงมาก็คือวันต่างๆ ดูได้เช่นกันนะครับ ขอให้ดูพลังงานและดูเขาเรียกเนื้อหาไล่เรียงมาว่ามันตรงกับชีวิตตัวเองไหม เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปนับจากที่ท่านได้ฟังคลิปนี้นะครับ ขอให้เร่งทำความดี ให้เร่งปฏิบัติดี เพราะในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกหก ที่จะมาถึงนี้นะครับ เป็นวันที่ออกพรรษา
องค์พญานาคราชท่านจะขึ้นมาบันดาลทรัพย์ให้โชคแก่ลูกหลานพญานาคราชผู้ที่ปฏิบัติดีทำดีโดยเฉพาะคนที่ถือศีลกินเจคนที่ทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนานะครับอันนี้อาจารย์ขอกล่าวว่าพญานาคราชท่านไม่ได้มีบุญสัมพันธ์กับเราทุกๆพระองค์นะครับบางท่านเข้าใจว่าพญานาคราชก็คือมีแค่เก้าพระองค์นะครับความจริงแล้วพญานาคราชมีตั้งหกสิบหกพระองค์ที่มีฤทธิ์มากมายนะครับแต่ละพระองค์นี่ก็จะมีบุญสัมพันธ์กับแต่ละคนไม่เหมือนกันอาจารย์ยกตัวอย่างในสมัยที่อาจารย์ไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของพญานาคราชนะครับเดินทางไปเกาะคำชะโนดได้ถึงสามครั้งนะครับเพื่อไปขอพรขอความโชคดีให้ตัวเองเกิด ความโชคดีมีเงินมีทองใช้เพราะเห็นคนอื่นไปขอได้หมดนะครับถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีข่าวดีไปแก้บนบางคนถูกเป็นสิบล้านสามสิบล้าน เราก็อยากได้บ้างอาจารย์ก็เดินทางไปนะครับสามครั้งจากกรุงเทพไปนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้ ทีนี้ก็คิดว่าอ่ะลองเดินทางไปที่ เวียงจันทร์ดูนะครับไปขอที่ตรงที่พระธาตุหลวงก็เดินทางไปและเดินทางไปที่เขาเรียกว่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับที่มีพญานาคที่ถ้ำก็ เดินทางไปนครพนมก็เดินทางไปสรุปคือเดินทางไปเกือบทุกที่เพื่อไปขอพรองค์พญานาคราชแต่ไม่เคยที่จะได้รับพรกลับมาเรามาสงสัยว่า ทำไมถึงไม่ได้พร จนมาทำสมาธิฝึกสมาธิหนักๆแล้วมาล่วงรู้ความลับว่าความจริงน่ะ เราจะขอพรกับองค์พญานาคที่ที่ท่านมีบุญสัมพันธ์กับเราแค่นั้นนะครับถึงจะเกิดผลพออาจารย์ได้มาล่วงรู้ก็พยายาม ที่จะเขาเรียกว่า หาองค์ที่นั่งทางในดูว่าเรามีบุญสัมพันธ์กับองค์ไหนจนได้มาร่วงรู้คือองค์ที่คอยดูแลเราที่คอยคุ้มครองเราคือ องค์พ่อวิรูปักโขนาคราชจนมาเป็นอาจารย์ในทุกๆวันนี้นะครับดังนั้นอาจารย์อยากจะแนะนำลูกหลานนาคราชนะครับ การทำบุญ สวดมนต์นั่งสมาธิบำรุงพระพุทธศาสนาถูกแล้วแต่ถ้าท่านยังขอพรจากองค์พญานาคราชไม่ได้ท่านต้องเปิดเขาเรียกว่าดูดวงชะตาเปิด ดูเขาเรียกว่าหาผู้รู้หาผู้มีความรู้ให้ได้ว่าองค์พญานาคราชที่ท่านมีบุญสัมพันธ์กับเราคือพระองค์ใดเราจะได้ เขาเรียกว่าสวดอ้อนวอนสวดบูชาพระองค์นั้นแบบเต็มๆกล่าวอุทิศบุญอุทิศบุญเขาเรียกว่าถวายบุญถวายกุศลอะไรต่างๆที่เราสร้างให้กับพระองค์นั้นเต็มๆให้ท่านมีบารมีที่สูงขึ้น ท่านจะได้มีเขาเรียกว่ามีพละกำลังที่จะให้พรเราอันนี้คือเคล็ดลับที่อาจารย์อยากจะมาฝากนะครับดังนั้นแล้วลูกหลานนาคราชนะครับถ้าท่านบังเอิญได้มาฟังคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่รู้แล้วว่าองค์ไหนที่อยู่กับเรานะครับองค์ไหนที่อยู่กับตัวท่านและท่านบูชาแต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็ขอให้พยายามหาให้รู้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาในการบูชาจะได้ไม่เสียเวลาในการมูเตลูนะครับดึงพลังงานโฟกัสพลังงานสิ่งที่หวังสิ่งที่รอจะเกิดจะสำลิดผลแบบเร็วแบบทันตานะครับเอาละครับนี่ก็คือพลังงานดีๆในวันนี้สำหรับลูกหลานนาคราชนะครับหากกัลยาณมิตรท่านใดจะให้ความกรุณาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับเพื่อให้กัลยาณท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำไปปฏิบัติใช้แล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตเขามันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยจงมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ขอให้ปฏิบัติดีทำตามคำแนะนำขอให้ได้รับโชครับลาภกันทุกคนในช่วงออกพรรษานี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ